หลายวันถัดมาหลังจากผมเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นเยสซังเซอะไรโต้ที่คิดจะต่อเติมบ้านแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังขาดแคลนตะปูซะเหลือเกินทำให้เราเนี่ยสร้างบ้านต่อไปไม่ได้ผมและโต้ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อจะไปตามหาตะปูกันโดยสถานที่ที่เราเลือกจะไปเนี่ยก็คือเมืองริเวอร์ไซด์เป็นเมืองริมน้ำที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลจากเมาโดสักนิดหน่อยโดยโต้ก็ได้เป็นคนขับรถส่วนผมเนี่ยรับหน้าที่เป็นผู้นำทางเองเราได้เดินทางไปในเส้นทางแยกที่ด้านหน้าของปั๊มน้ำมันในเมืองโดยระหว่างทางเราได้ขับผ่านแวะกินร้านผลไม้ข้างทางจากนั้นเราขับไปสักพัก รถก็เสียที่กลางทางทำให้เราต้องออกเดินทางเท้าเปล่าไปตายเอาดาบหน้าโดยระหว่างทางเราก็ได้เจอกับบ้านที่มีรถนะเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีความหวังที่จะขับรถต่อไปแต่ว่าเราเราก็หากุญแจรถไม่เจอในบ้านเลยทำให้เราต้องออกเดินทางเท้าเปล่าอีกครั้งฝ่าทุ่งฝ่าถนนเดินฝ่าซอมต่อไป เราได้เดินตามถนนไปเรื่อยๆจนมาเจอว่าถนนสายนี้เนี่ยมันจะพาเราเดินวนกลับไปที่เมาโดเราจึงได้แวะพักที่อู่แห่งหนึ่งและเลือกที่จะเดินทางต่อไปโดยเข้าไปในป่าพอเดินไปสักพักเนี่ยเราก็ได้เจอกับถนนที่มีทางไปต่อเมื่อเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีชีวิตที่เป็นทางแยกสองทางว่า เราจะหันหลังกลับไปที่บ้านหรือ เราจะหันหน้าไปเอาดาบหน้าโดยตอนนั้นเราก็เลือกที่จะเดินหันหน้าต่อไปเพื่อไปถึงริเวอร์ไซด์ตามเป้าหมายแต่เดินไปได้อีกสักพักเนี่ยเราก็กลับมาตัดสินใจกันอีกครั้งโดยโต้ก็ได้ย้อนกลับไปคิดว่าภารกิจที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทำสำเร็จเลยสักครั้งผมก็เลยลองคิดตามดูตอนนั้นโต้ที่โดนกัดมาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่ากลับมาวิ่งล่อให้นะผมก็เลยจำใจวิ่งหนีไปคนเดียวนะครับกลับไปที่บ้าน แล้วนั้นผมโต้จึงขึ้นรถและคิดว่ากลับบ้านดีกว่าวันนี้ แต่ระหว่างทางเนี่ยโต้ก็ขับรถพุ่งเข้าชนกับป้ายข้างทางจนรถดับซึ่งการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่เลยนะครับ พอมาถึงบ้านแล้วเนี่ยผมก็ได้เก็บของสบายใจและเขาก็ไม่รู้เลยว่าผมและโต้ได้ออกเดินทางไปปั๊มน้ำมันในเมืองอีกครั้ง แต่สุดท้ายในระหว่างทาง ผมก็ได้ตายระหว่างสู้กับซอมก็ได้เข้าสรุปว่า เออว่ะนายพูดถูกโต้เลยได้แนะนำให้เราเนี่ยกลับบ้านไปพัฒนาชุมชนจะดีกว่าผมและโต้ที่ได้ตัดสินใจตามนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มออกเดินทางเท้าเปล่ากลับบ้านไปพัฒนาชุมชนอย่างที่ตัดสินใจไว้ ในระหว่างทางเนี่ยหิมะก็เริ่มตกลงมาทำให้เรายิ่งเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งทำให้ผมเนี่ยหนาวสั่นจนเราเนี่ยได้เดินทางมาเจอหมู่บ้านเล็กๆที่ระหว่างทางเราจึงได้แวะพักแล้วก็แวะปล้นที่นี่แต่ในคืนนั้นเองโต้ก็ได้เผลอเปิดสัญญาณเตือนภัยของบ้านหลังหนึ่งทำให้เราต้องจัดการกับฝูงซอมจำนวนมาก แต่หลังจากที่เราสามารถเอาชนะมาได้เนี่ย เราก็ได้ติดโรคโดนกัดด้วยกันทั้งคู่ทำให้เราเนี่ยต้องผลัดกันฆ่ากันเพื่อให้เราเนี่ยจะได้เกิดใหม่ได้ จากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ออกเดินทางเดินเท้ากันต่อจนกลับมาถึงบ้านที่เราเคยเจอรถอีกครั้งโต้ก็เลยได้แปลงร่างเป็นโจรแงะรถและขับรถกลับบ้านไปพัฒนาชุมชนกันอย่างมีความสุข หลังที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเรากำลังวางแผนที่จะพัฒนาชุมชนกันยังไงดีโดยระหว่างที่เรากำลังวางแผนกันเนี่ยผมก็ได้ไปเจอกับแผนที่แปลกๆที่อยู่ในชั้นหนังสือโดยเนื้อหาของแผนที่ก็คือ คำขอจากสาวห้องสองศูนย์แปดในริเวอร์ไซด์ ผมที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึงลองเอาไปให้โต้ดูเพื่อที่จะช่วยเหลือสาวห้องสองศูนย์แปด ผมและโต้ได้ออกรวบรวมแผ่นเหล็กเพื่อที่จะไปซ่อมรถและเริ่มออกเดินทางทันทีและเขาก็ไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้ จะนำไปสู่จุดจบเราได้ออกเดินทางไปยังเส้นทางเดิมจะมาแวะพักที่ป้อมยามแห่งหนึ่งและเพราะอากาศมันหนาวเราเลยลองจุดไฟนอนในป้อมยามดู จากนั้นเราก็ได้ออกเดินทางต่อไปหลงทางวนเวียนอยู่ในสวนอะไรก็ไม่รู้ ขับไปเจอหมู่บ้านแวมไพร์หลงทางทุลักทุเลอยู่นานจนในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงริเวอร์ไซด์จนได้ หลังจากเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยผมและโต้จะตัดสินใจที่จะตั้งหลักในบ้านพักตากอากาศที่อยู่ชานเมืองริมน้ำโดยหลังจากเราปักหลักเสร็จแล้วเราก็ได้ออกเดินทางสู่ห้องสองศูนย์แปดทันทีเมื่อเราเดินทางมาจนถึงตึกแถวที่เราเนี่ยตามหากันมานานเราก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่ห้องสองศูนย์แปดแต่ก็ไม่เจอร่องรอยอะไร ทำให้เรารู้สึกว่าผิดห้องหรือเปล่าวะเราก็ได้ค้นห้องสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์หก สองศูนย์ห้าค้นไปจนถึงห้องชั้นหนึ่งจนหมดทั้งตึกแถวก็ไม่เจอสาวสักคนหนูตายสักตัวยังไม่เจอเลยสุดท้ายพอไม่เจออะไรเราก็ตัดสินใจกลับบ้านกันดีกว่า เพราะสมบัติที่แท้จริงเนี่ย มันคือการเดินทางที่เราเดินร่วมกันมาต่างหาก โดยก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยผมและโต้ได้ตัดสินใจไปบุกสถานีตำรวจเพื่อไปตามหาปืนกลับบ้านกันก่อนพอมาถึงเนี่ยก็วุ่นวายตายกันอยู่นิดหน่อยแต่ก็ได้ปืนกลับมานิดหน่อยโดยสวัสดิภาพแต่พอเรากลับมาถึงที่บ้านพักตากอากาศเนี่ยก็เจอกับฝูงซอมจำนวนมากโต้ก็ได้วางแผนที่จะเป็นตัวล่อส่วนผมเนี่ยจะไปขับรถออกมาเองแผนการเนี่ยดูจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่โต้ก็วิ่งเข้ามาขึ้นรถไม่ทันผมเลยขับรถออกไปก่อนแล้วก็ได้ขับไปเจอกับโต้ที่เกิดใหม่โต้ได้บอกให้ผมเนี่ยขับรถกลับไป ผมก็เลยขับกลับไป รถได้ชนเข้าไปกับต้นไม้อย่างจังทำให้พังใช้งานก็ไม่ได้ หลังจากที่เราเคลียร์ซอมรอบๆได้หมดแล้วเนี่ย ผมและโต้ก็ได้ออกเดินทางเพื่อตามหารถคันใหม่ จนได้มาเจอกับรถตู้ฟอสซอยที่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันรถตู้เนี่ย ใช้งานได้ดีแถมในรถเนี่ยยังมีซีดีระหว่างทางจากนั้นเราก็ได้ขนของขึ้นรถตู้แล้วออกเดินทางกลับบ้านเรากันดีกว่า โดยระหว่างทางผมก็อยากเปิดซีดีระหว่างทางดูระหว่างทางแต่รถตู้คันนี้ดันเปิดซีดีระหว่างทางไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรากลับบ้านมาถึงบ้านเนี่ยเราก็ได้ฟังซีดีระหว่างทางที่บ้านอย่างมีความสุขโดยในคืนนั้นเองผมและโต้ก็ได้นอนคุยกันเรื่องปัญหาที่ยังคงค้างคาหลงเหลือในบ้าน โต้ได้บอกว่าบ้านเนี้ยกำลังพังทลายกำแพงหายแถมเครื่องปั่นไฟก็จะพัง คืนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคืนสุดท้าย เราก็เลยนอนก่อนดีกว่าเพื่อที่จะได้มีแรงแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยในวันพรุ่งนี้ อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นในบ้าน ไฟไหม้ได้ลุกลามอย่างรวดเร็วจนของในบ้านสูญเสียไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่สิไม่ ผมจะไม่ยอมเริ่มจากศูนย์เด็ดขาด เราจะไม่วิธีนั้นอยู่นี่ที่เราเคยใช้ไง ผมที่คิดได้ดังนั้นก็เลยได้ถามโต้ออกไป โดยโต้ก็ได้ตอบกลับผมมาว่า
แว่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 ดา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 แว่แว่ แว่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 ดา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 